หยุดหยุดก่อนหยุด ก่อนที่จะดูคลิปนี้โอเคนะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วย ถ้าคุณไม่ยอมกด เจ้าเครื่องซักผ้านี้ จะมีอะไรโผล่ขึ้นมา ถ้าคุณไม่เชื่อ ก็ไปดู
กราบสวัสดียินดีต้อนรับสู่ Ball2930TV กันนะครับวันนี้เราจะมาเล่นอาราซี่คลิปนะครับ วันนี้มีการอัปเดตมาใหม่นะครับ คือหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ วันนี้มีสตอร์ผมรีวิวไปยังผมก็ไม่รู้ แต่อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราเก็บมาได้นะครับ คือผมไม่มี เพราะว่าผมลืมใส่ของ <laughs> ผมลืมใส่ของก็มา เริ่มกันเลย เออใช่ ผมลืมบอกนะครับ ว่าคุณโตโน่แล้วก็คุณน้อง FC ผมนะครับ ไม่ได้เข้ามาในการถ่ายคลิป เพราะว่าผมไม่ได้เชิญนะครับ ผมมันจะต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ไปเริ่มกันก่อนเลย โอเค นี้เราจะใช้รถตู้เจ้าปัญหา เฮ้ย มีการติดขัดเยอะ เจ้ารถตู้เวนี่เนี่ย ก็อย่างแรกผมจะใส่เครื่องยนต์ก่อน เพราะทำไมเหรอ ตอนที่ใส่เครื่องยนต์แบบล้อแล้วอะตอนที่ใส่ล้อก่อนเครื่องยนต์อะมันโคตรจะใส่ลำบากเลย ผมก็เลยจะต้องใส่ล้อใส่เครื่องยนต์ก่อน ใส่เครื่องยนต์เสร็จแล้วเราก็ใส่ล้อทีหลัง ก็วันนี้เราจะมาไปโซโล่คนเดียวเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็ผมจะขอสนับสนุนด้วยนะครับว่าผมขอสัก3 Subscribe นะ ผมขอสัก3 Subscribe จะได้รับ stream ครั้งแรก แล้วก็ผมจะบอกเลยนะครับ ถ้าถึง50 sub ผมจะเปิดหน้า ผมพูดจริงนะ ถ้าคุณไม่กด ผมจะไม่เปิดหน้าให้คุณดู แล้วก็กลายเป็นปริศนาติด ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ถึง50 sub ติดก็วันนี้มีการอัปเดตมาด้วยนะครับ วันนี้มีอะไรนะ แสงไซเรนจากคุณรถตำรวจ และมีปืนลบ คือปืนเชือก แล้วก็มินิกันที่จะต้องซื้อ การที่เราจะเร่งเวลาเป็นก่อนเลย ก็ผมจะต้องขอไปนะครับที่ไม่อาชีพสี่วัน ไปขับรถกัน โอ้ย ก็ ผมจะบอกให้เลยนะครับว่า โดยมีการอัปเดตนะจะมีอะไรนะ มีสถานสื่อสารอะไออะไรนะ จำชื่อไม่ได้อะแต่ ผมไปดูช่อง พี่คนหนึ่งมา แม่งเลยไม่เป็นไร คือผมไปดูช่องพี่คนหนึ่งมา โดยใช่ไหมคือผมจะไม่บอกชื่อเขานะครับ ก็จะต้องขออภัยด้วยคือ มีปืนลบ เปิด ก็ขออภัยด้วยนะครับ มา เจอบ้าน ไม่มีอาวุธ แต่ติดเอาไว้ เออ ติ แม่งมันติดไม่ได้อ่ะ โอเคโอเคโอเค โอ้ย เกลียด เกลียด กูเกลียด เกลียดมึงที่สุดเลย ไม่เคยเกลียดใครเท่ากับมึงอะ ถ้ามีขวานนะจะฆ่ามึงให้เป็นเกาะเลย ไปหยิบสิ เออ เออ ตี โดนไปดี ตีโดนไปเนี่ย เออ บอดี้เบสิก โดนตีตุ ตาย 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 ตายยังวะ โห ยังไม่ตายอีกเหรอ แม่ตีโดนบ้างปะ ตีโดนบ้างเปล่าวะเนี่ย เออ ตายตัวหนึ่ง โอ้ เออ มันทำเป็นตัวเฟี้ยว เป็นไงล่ะ นั่นน่ะ เออ โอ้ คูลเลอร์ใหม่เอามา แจ็คพอต มานี่ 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 เครื่องเก่าออก โอ้ 15 ลิตร เออ เหรียญ ฝาขวดเอามา ของสำคัญเลยฝาขวดน่ะ อะไรอะ C4 คือ อะไรอะ ที่มันมีฟรีรีไวอ่ะโอ้ เออ โอ้ ดีนะเนี่ย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ากดปุ่มมั่วซั่วถ้าคุณเจอระเบิด โอ้ย ตายอย่าง มึงอีกแล้ว หายตัวไปแล้ว เออโอเคไม่อยากเจอมึงสักเท่าไหร่ รำคาญ อ๋อมีอ๋อในบ้านมี3ตัวโอเคโอเค ทำไมใส่ไปได้ ไม่เป็นไร ในบ้านมีกัน3ตัว เอา กระทะตีได้โอ้อย่ามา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  มีที่ตีแมลงปะ แม่งไงแบ็คแฮกก็กดไม่ได้อีก โอเคกูไม่ต้องการมึงก็ได้ เฮ้ย ไป เออ ครั้งนี้มันไม่มีการเป็นครั้งนี้มันไม่มีปัญหานี้ อืม โอ้ยลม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 โอ้ยดีดีดีโอ้ยหมุนว้าวเอ้ยลอยความลมว้าว แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย กระบอกไปกระบอก เฮ้ย เฮ้ยโอเคโอเค ไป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  แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยลงมา เหมือน เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไม โอเค โหมืดก็มืดจริงว่ะ เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน นี่แหละทำไมถึงเกียร์รถตู้มันกดเบรกไม่ได้ ดีนะเนี่ยที่มีแสงพระเจ้ามา ก็มีการดีเลย์หน่อย อยากให้เจอร้านลุงแดงจังอะ ใช่ผมลืมบอกนะครับ มีงาน มีเครื่องความเร็วมาใหม่คือพัดลมกับเครื่องเจ็ต ผมไม่รู้ผมบอกไปหรือยังแต่ผมบอก มีตอนที่ผมไปอ่านโอ้ยบ้าน <laughs> นบมีซอมบี้มาอยู่ ไม่โอ้ไม่น่ากด C4 เลย เสียระเบิดฟรีไปอันหนึ่ง ไม่ อืม ทำไม เอ้ย อ๋อ ก้อนหินข้างใน ก้อนหินเวนเอ้ย เกลียดมึง เกลียดมึง ใครก็เกลียดมึง freaking you โอ้โห แสง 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 แสงจงมา แสงจงมา ไว ไวเกิน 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 โห ดูข้างบนดิ โอ้โห ไว โอ้โห เฮ้ย ไว ไวเกิน ไวเกิน ตอนนี้ slow motion แล้วก็ตอนนี้เริ่มมาเป็น slow motion เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เกิน 2,000 สติผมเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห ไว ไว ไวเกิน ไวเกิน ถึงสัก 5,000 ได้ปะ เกิด โอ้ยก้อนหินวีน ใครๆก็เกลียด เมื่อไหร่พระอาทิตย์จะมาวะ ครั้งนี้มีปัญหา ครั้ง แม่งมีปัญหาอะไรตอนนี้วะ อ๋อ ขึ้นเนิน โอเค กูรู้แล้ว ขึ้นเนิน เฮ้ย อะไร อ๋อ ปั๊มน้ำมัน เช้ามาพอดีเลย ผู้ชมจะได้ดู โอ้ย ก็ เอ้ย ไอ้หินเวน โอ้ โอ้ยหินเวน กูเกลียดมึง มึงเกิดมาทำไม โอ้ โอ้ย แม่งเอ้ย โหหนักกว่าเดิมอีก โอ้ กูเกลียดมึงกูเกลียดมึงที่สุดที่เหี้ยหินไป กูเกลียดมึงกูเกลียดมึง มึงเคยมาทำไม มันผ่านไป โอ้ โอเคจบ จบไม่ต้องเล่น เฮ้ย โอ้ยหินเว้ย เฮ้ย งั้นก็กราบขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้งั้นก็เอาไว้คลิปหน้านะครับเราเจอกันใหม่งั้นก็บ๊ายบายนะครับ